พไทยไทยมีกษัตริย์แก้วจักรี ดุจสสิเพ็ญราตรีสว่างกล้า ปวงชนชื่นเกษมศรีแสนสุข ประหนึ่งดาวกระจ่างฟ้าระยิบร้อยสรานสนาน ลุวาระอันเลิกพร้อมพิเศษอนันต์73พระชนมพันธ์มิ่งเกล้า พระเดชพระคุณทันใดเทียบ ทรงพระเจริญค่ำเช้าปลอบล่าประชาสนอง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและพนักงานบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและบริษัทในเครือ
วันไหนๆเจฟก็สนุก เจฟดื่มไวตามิลมีโปรตีนสดชื่น ดื่มได้ทุกวัน
เคลียร์ ซุปเปอร์วิตามิน 10 เท่า สดชื่นมั่นใจ 100%เคลียร์
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ครับ คุณแม่ใช้นิดเดียวเซอร์ไพรส์มาก ฟองมาเต็มปากเลย ปากสะอาดสุดๆ ใช้ก็ง่ายรสก็ดี
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ปากสะอาดจริงๆนะครับ นี่
ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint